เอาละครับผมก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยละกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะก็คือช่องโนบิตะคุงนั่นเอง เย่เย่เย่ถ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะแล้วก็ ฝากกดปุ่มติดตามปุ่มเล็กๆสักปุ่มหนึ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอีกทางหนึ่งนั่นเองนะแล้วก็ สามารถกดยกเลิกการติดตามได้ทุกเมื่อนะเมื่อเบื่อผมนั่นเองนะแต่ถ้าคิดถึงผมเมื่อไหร่ก็สามารถกลับมาหาผมได้เสมอนะครับทุกคน โอเคครับวันนี้มาพบกับรายการของผมอีกแล้วครับทุกคนก็คือรายการแจกสาม shader ในคลิปเดียวนั่นเองนะครับทุกคนขอเล่นหน่อยละกันเย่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  โอเคครับวันคลิปวันนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคครับสำหรับ shader แรกน่าจะเป็น shader ที่ค่อนข้างสวยงามนะครับทุกคน ก็จะมีบรรยากาศของแสงนะ แสงตกกระทบมาตรงนี้แล้วก็ มีบรรยากาศของน้ำกระเพื่อม หญ้าขยับ พลิ้วไหวตามสายลมแล้วก็ น้ำที่ค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะครับทุกคนอันนี้ก็เป็น shader ที่ เอามาจากอีกเว็บเว็บหนึ่งเนาะก็เว็บนี้จะมีแต่ shader สวยๆนะครับทุกคนแล้วก็ค่อนข้างกินสเปคเลย shader ทั้งหมดที่ผมเอามาแจกวันนี้ก็คือมือถือผมรับไหวนะครับทุกคน ส่วนอันที่มือถือผมรับไม่ไหวผมไม่ได้เอามาแจกนะก็คือโหลดมาหลายอันอยู่ แล้วก็มาลองนั่นเองนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดู shader ตัวที่สองกันเลยแล้วกันนะ โอเคครับทุกคนสำหรับ shader ที่สองนะจะเป็น shader ที่ค่อนข้างมีความสมจริงมากๆเลยครับทุกคน จะให้สังเกตบรรยากาศยามค่ำคืนนะอันนี้เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับทุกคน ก็คือตอนเช้าจะสว่างกว่านี้นะ คือตอนเช้าจะสว่างกว่านี้แล้วก็อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืน ก็คือมันจะออกมืดมากๆเลยครับทุกคนเป็น อะไรที่ทำให้แบบมันดูมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะเพราะว่าตอนกลางคืนของชีวิตจริงของคนเรามันก็มืดนั่นเองนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็น texture มืดๆนะสำหรับคนชอบแนวนี้เนาะเอาไปทำแบบแบบ แบบผีแบบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับทุกคน โอเค shader ที่สองก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปดู shader สุดท้ายเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง shader สุดท้ายแล้วนะ shader นี้ผมเปิดอยู่ในระดับ High นะครับทุกคน ระดับ High ระดับระดับ High แหละระดับเกือบที่จะสูงที่สุดนะครับทุกคนแล้วก็จะมี อีกอันหนึ่งก็จะเป็นระดับ Ultra นั่นเองนะก็คือระดับสูงสุดเลยแล้วก็สามารถปรับสุดได้ mid low นะครับทุกคนก็คือ มันจะมีระดับ low ใช่ไหมแล้วก็สามารถปรับระดับที่ต่ำกว่าระดับ low ได้นะครับทุกคนสำหรับมือถือไม่แรงนั่นเองนะ โอเคแต่ถ้าไม่อัดหน้าจออาจจะไม่แหลกนะครับทุกคนอันนี้แล้วแต่เครื่องนะเพราะว่า เครื่องผมอัดหน้าจอด้วยมันก็เลยออกจะดูเหมือนแหลกนะครับทุกคนแต่จริงๆก็ ไม่ได้แหลกอะไรนะ อันนี้ก็จะมีบรรยากาศของ นี่เลยสังเกตง่ายๆน้ำแสง แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบท้องฟ้าเท่าไหร่นะครับทุกคนสำหรับ shader ตัวนี้ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ อันนี้ผมเปิด render ช้างไว้น้อย มันอาจจะดูเป็นแบบหมอกๆนิดนึง แต่ถ้าเครื่องใครเปิด render ช้างได้เยอะๆแล้วไม่ lag อาจจะดูสวยกว่านี้นะครับทุกคน โอเค shader นี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับทุกคน คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะ ถ้าชอบฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะ ปุ่มไลค์กดง่ายๆเองทุกคน แล้วก็ปุ่มติดตามสีแดงๆครับทุกคน กดง่ายๆเหมือนกันเลยนะ กดให้ผมสักหน่อยแล้วกันนะ อุตส่าห์ทำคลิปอย่างนี้ออกมานะครับทุกคน โอเคครับ แล้วก็ฝากไปดูซีรีส์เอาชีวิตรอดของผมด้วยแล้วกันนะครับทุกคน เป็นซีรีส์สอนเล่น Minecraft สำหรับมือใหม่นั่นเองนะ ก็ตอนนี้เดินทางมาถึง อี พี ที่สี่แล้ว เย้เย้เย้โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย